หยุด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 ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ย เอาตอนนี้นักเรียนนานาชาตินะครับเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ชื่อก่อนนะครับ What is your name?
อำนาจ
โอเค What is your name?
จะ คันหู
คันมากไหม คันมากไหม
มา
เจอครูกับประจำชั้นหน่อยครับไอ้เกินนักเรียนประจำชั้นหน่อยครับ นักเรียนมาเลยหัวหน้ามาเลย ดีมาก เก่งเราไปเป็นอย่างนี้อะเก่งอะ
ปล่อยหางตัดหางวัดแล้ว
โอ้ยพวกนี้เหลือเดนดีกว่าเดียว เนี่ยเขาบอกให้ตีเนี่ยเอาไงดี ไงดี
ก็ท่านเป็นพ่อผม
ก็ไม่เห็นกับแม่มึงนะมึง แม่มันสั่งมาบอกว่า ถ้าเกิดตีนะคืนนี้ไม่ต้องไปนอน
เอ๊ะแม่บอกว่าเมื่อคืนแล้วผมดูดนมแม่อยู่พ่อมาแย่งผมทำไมเนี่ย
แบ่งกัน เจอกับ เจอกับนักเรียนใหม่นะครับนักเรียน วันนี้อยู่นี่
โมนา
โอเคโอเค
โมนา
หมอน้ำ หมูทองหมูทอง อ้าวเต้นต่อนะครับ ไปได้ อ้าวยกหน่อยยกหน่อย
มีคำเดียวค่ะจำไว้นะคะ อย่าเจ็บอย่าจนและที่สำคัญ อย่าได้แคร์สื่อค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Okay.